คันวัดน้ำวับวับ โอ้ พี่น้องเอ้ยหายไปเลย นี่ครับมา หลังถัดไปมันอะไรอุ้ยนั่นไงนวบ นวบอุ้ยพี่น้องมันยวบยาบนะเมื่อกี้นั่นอู้ สวัสดีครับพี่น้องครับ พันผลมาโนนสูงครับมาบ้านเกิดนะครับวันนี้ที่จริงมาตากเขาครับค่ำๆก็เลยว่าจะลองมาใส่เบ็ดดูด้วยครับช่วงนี้ก็ปลาตกคักเนาะครับเนาะได้เหยื่อลูกปลาหมอหน่อยมานะครับอยู่ในกุฏางนี่แล้วก็เบ็ดจักประมาณสี่สิบคันนี่แหละครับว่าจะลองเล่นในห้วยดูครับด้วยเหยื่อลูกปลาหมอแล้วก็มีปูอยู่ด้วยสักสิบตัวนี่แหละครับมาดูดูครับจะเป็นยังไงครับผมห้วยบ้านผมนี่แหละครับลำเชียงไกรนะครับอีกอย่างหนึ่งครับว่าเชิงมีปลากดนะครับปลากดกับลูกปลาหมอนี่ของเข้ากันนะครับ <laughs> เราดูนะครับผมจะได้ตัวไหมนะ เหยื่อวันนี้ครับเป็นลูกปลาหมอตัวเมาะๆเลยแหละครับ กระปูอีกนิดนึงครับผมวิธีเก็บปูของผมเก็บนี่ครับอย่าให้มันดิ้นได้ครับถ้าดิ้นแล้วขามันรุดครับมันก็หนีบกันนี่คือ จับรวมๆกันมัดยางมาอย่างนี้เลยครับอย่าให้มันดิ้นได้ครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวขารุดหมดนะครับ เดี๋ยวหลังแรกจะเป็นเหยื่อปลาหมอเกี่ยวเทียวๆตรงนี้แล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่เกี่ยวให้ดูได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นภาพรุนแรงนะครับ เกี่ยวเรียกกันที่ประมาณนี้เนาะ นะครับ ห้วยลำเชียงไกรครับ อุดมสมบูรณ์ดีครับเดี๋ยวนี้ ทำเมืองกว้างๆหน่อยเลยเด้อครับปลาหมอมันดินกว้างครับ นี่นี่แหละข้อดีของเหยื่อลูกปลาหมอครับดินจวดจวดจวด เรียกปลาได้ดีจริงๆครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวมายามด้วยเนาะ เหยื่อปูครับเกาะตรงมุมกระดองนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงมุมกระดองนะครับเหยื่อปูนี่จะต้องหายาให้มันเกาะครับ นี่แหละ ปึ๊บ ให้มันเกาะอยู่กับยาข้างล่างนั่นนะครับปลาตีครับ โอ้ปลาช่อนหากินริมฝั่งอยู่ครับ เกาะยุ่มยำยุ่มยำอยู่นั่นแหละนะครับ เหยื่อปลากระดีนี่ก็ทีเด็ดนะครับ ใช้ได้ดีเหมือนกันครับทนเหมือนกันครับ คันแรกปลาหมอคันที่สองปูคันที่สามปลากระดีครับ ดินดีเหมือนกันครับปลากระดี สวยมากคันนี้ได้ลุ้น จัดเหยื่อปลากระดีไปครับ ดินดีเหมือนกัน ผมนี่ชอบนะชอบใส่เหยื่อปลากระดี ผมรู้สึกว่ามันทนกว่าปลาหมออีก ก็ดิ้นดีเหมือนกันนี่ไม่ดีดิ้นดีกว่าปลาหมอด้วย เดินกลับมามีกินแล้วพี่น้อง แต่ไม่ใหญ่ครับ โอ้ผมว่าแล้วหลังนี้มันจะกิน นี่กิน ใส่คงจะใส่เซ็ตกระลำเลยอาจจะตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็กำลังผ่าหลังทอดโอ้โห หย่อนนิดเดียววิ่งปูดเลย มับได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> ยังรุ่นไม่ใหญ่ ยังใส่เบ็ดไม่เซ็ตนะครับ อันนี้ว่าจะเปลี่ยนไปใส่อีกด้านนึงครับเดินผ่านมาเลยเห็นกินก็เลยเอาซะเลยนะ แต่ก็ฤดูปลาลงคลองใหม่ๆก็งี้ก็กลัวจะเป็นปลาช่อนรุ่นนี้เยอะซะครับ ตัวใหญ่ๆจะมีไหมดูนี่ กลัวจะเป็นรุ่นเนี้ยเล่นเหยื่อซะก่อน เอาแต่ก็เอา หนึ่งตัวแล้วครับนับหนึ่งนับหนึ่ง <laughs> ใส่ใส่เหยื่อไปรุ่นต่อครับชุดเนี่ยมันสวย <laughs> เหยื่อปลากระดีครับหลังนี่ที่กินเมื่อกี้นี่ รอบนี้เป็นปลาหมอนะ มีตัวใหญ่ๆครับผ่านมา ปึ๊บปั๊บ อืม ลุ้นกันต่อกลางคืน สวยๆอย่างนี้ต้องเจอกระดี่อ้วนๆนี่ เสียบแน่นๆสักหน่อย กลัวตัวใหญ่ลากลงน้ำครับนี่ เอาละ นี่ละ เน้นๆเลยปากท่อครับ ปลาช่อนมันชอบมาดักกินปลาหน่อยเนาะ เผื่อมีตัวใหญ่ <laughs>
ใส่เหยื่อให้
เอาละเรียบร้อยครับผม
ใส่เหยื่อให้
ปลาหมอครับ ปลาหมอ <laughs> เอาละมันมันครับมันมัน เอาละพี่น้อง ก็ที่ใส่เป็นหลังสุดท้ายแล้วล่ะครับใส่เบ็ดไม่หมดแล้วครับ เหลืออยู่จะยี่สิบหลังนี่แหละ แต่คือจะได้ใส่อยู่ดอกจักสามสิบหลังครับ อ่ะพอได้รุ่นอยู่แล้วครับผม หลังสุดท้ายเรียบร้อยครับ บรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ก็อากาศ หนาวๆเย็นๆครับ มีหมอกนิดๆเห็นไหมพี่น้องมีหมอกเนาะ ตอนเย็นครับ <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศยามเย็นต้นฤดูหนาวครับพี่น้องปักเบ็ด เหยื่อปลาหมอกันครับถ้าได้เหยื่อแมงซอนไหมจะเด็ดครับผมแต่หาไม่ได้ครับลองเหยื่อปลาหมอดูก่อนเนาะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนสองทุ่มนะครับกลับไปกินข้าวก่อนครับเพราะว่าผมมาบ้านเกิดเนาะก็ไม่ได้ตั้งแคมป์นะครับมาคนเดียวก็กลับไปกินข้าวกับพ่อกับแม่กับบ้านนะครับสองทุ่มออกมายามนะครับ <laughs> สวัสดีตอนกลางคืนครับผมสองทุ่มกว่าๆครับ ออกมายามเบ็ดครับมาเดี๋ยวมาดูกันเป็นไงเนาะ มีเหยื่อปลาหมอเหยื่อปูเหยื่อปลากระดีครับผมผสมกันสามเหยื่อนะครับตอนนี้ก็จนจำไม่ได้แล้วว่าหลังไหนเหยื่ออะไร <laughs> ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องจะกินเป็นยังไงแล้วครับผม ปลาในห้วยเนาะ แล้วก็เดินง่ายได้วันนี้ <laughs> ไก่วันลอยกระทงครับเดือนก็เต็มฟ้าเลย เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับมีช็อตได้ลุ้นเดี๋ยวถ่ายดู เหยื่อหายไปหลายคันเหมือนกันครับ <laughs> จวด หลังนี้ได้ตัวนะครับตอนขายามกลับนะ ตอนขาเดินกลับ อ่ะเดี๋ยวรอมาลุ้นกันตอนเช้าแล้วครับหลังนี่ สวยอยู่ดอก โอ้โหดูครับบัตรจะกินครับผม กลายเป็นไม่ใช่ปลาครับ โอ้ยหนอ งูอะไรเนี่ยงู งูไซเหรอ ติดเบ็ดไหมนี่โอ้ไม่ติดเออเอาปลาไปกินซะ มันยังคาบปลาอยู่เลยครับ อืม โอ้ยอย่ามากินอีกเด้อ <laughs> ปลาเงียบเลยครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเงียบเกินครับ สงสัยผมจะเหี่ยวครับยามรอบกลางคืนนี่ อันสุดท้ายแล้วครับ โอ้ <laughs> รอดูกันรอบเช้าครับผมจะรอดเหี่ยวไหมผมเดี๋ยวปลาหมอในห้วยเอ๊ะมันยังไง <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม หกโมงเช้าครับ <laughs> มาดูกันครับจะเป็นยังไง นี่แหละเริ่มใส่ขั้นแรกตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ ไปนู่นถึงตรงนู้นครับเราก็ หยุดใส่แล้วก็มานี่ ไปนู่นนะครับ เบ็ดจะประมาณสักสามสิบสี่สิบคันนี่นะครับ เหยื่อตายครับหลังแรก ผมหมอเรา หลังถัดไปปูก็ ก็คือตั้งโจโด เดี๋ยวเดินดูครับ จะได้สักตัวบ่เนาะตอนเช้า เดี๋ยวเดินดูไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กูกลับมาแต่นู่นเนาะกูกลับมาเนาะ <laughs> หาดูคันไหนกลมครับ หลังนี้เหยื่อปู ก็นิ่ง สามหลังถัดไปแหละผมหวังหัวแล้วก็ให้ที่ใดตัวหนึ่งได้นะสามหลังนี่ได้ตัวหนึ่งเมื่อตอนหัวค่ำอุ้ยนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มีดิ้นครับมีดิ้นหนึ่งในสามนี่แหละ นั่นนี่มันต้องอย่างนี้ไหม มันต้องอย่างนี้มันยวบยวบอย่างนี้ นั่นนั่น คันคันวัดน้ำวับวับ ม้วน เออคันฝนไม่แห้วแล้ว ตัวบัวใหญ่คือตัวบัวใหญ่อย่างที่คิด ผมเสียบอย่างแน่นครับ เพื่อมีตัวใหญ่ ก็ยังเป็นรุ่นเขาเรียกอะไร ไซป๊อกนี่ อืมเอาเลยไม่เหี่ยวก็เอาละผม แต่เห็นหยวบหยวบผมก็ดีใจละ <laughs> กินลึกอีกต่างหาก รุ่นที่ได้เมื่อวานเลยครับเอ๊ะจะมีแต่ปลารุ่นเด้ในห้วยช่วงนี้ ปลาลงจากนา เอาดีเนาะพี่น้องพอได้ต้มมะป้า นับสองครับนับสอง <laughs> เมื่อวานนี่ดานะเมื่อวานตอนหัวค่ำ เอาละครับ นับสองนับสองยังเป็นไซส์ป๊อกอยู่เนาะ แต่ก็เอานะครับ พอได้ต้มมาป้า สายๆก็ไปช่วยพ่อแม่ตากเขาต่อครับ แล้วก็ เดี๋ยวพอค่ำๆที่ไปดักกบครับพี่น้อง ไปดักแงบกบนะใส่แงบกบครับ <laughs> มาอยู่บ้านก็นนสูงสามวันครับ ก็จะมีใส่เบ็ดวันแรกวันที่สองจะไปดักกบแล้ววันที่สามจะไปดักหนูครับพี่น้องเอาละมาติดตามรับชมกันไปพี่น้อง <laughs> สามคลิปเลยมาโนนสูงบ้านเกิดครับ มีใส่เบ็ดใส่แงบดักหนูครับผมหนูก็พอมีครับกบก็ไปดูไปแล้วกบนี่เด็ดเลยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนค่ำไปดักกบ <laughs> เดี๋ยวยามเบ็ดก่อนตอนเช้าเนาะ เมื่อกี้ได้หลังนี้เนาะเดี๋ยวดูกันต่อเลยครับยาวๆเลย หลังถัดไปที่ผมใส่ไว้สามหลังติดกันนี่เมื่อวานนี้ได้หลังนี้เด้อตอนตอนหัวค่ำ โอ้หลังนี้เหยื่อหมดครับ มันสวยครับอุ้ยนะหลังนี้พี่น้อง อยู่ไหมท่านแหละ เอ้ยอยู่ดวบยวบอู้ปลาอุ้ยโอ้ยหนูปลา พี่น้องเอ้ย แหม่เสียทีเลย เจ็บใจ เฮ้ย ลายอ้อยเลย อืมกินลึกซะด้วย หมดยากเลยที่นี่ อย่างสวยกับตรงนี้น่ะตอนทุกค่ำก็ได้ตัวด้วยครับเนี่ยมันสวยจริงตรงนี้ โอ้บรรยากาศยามเช้าครับตะวันขึ้นแล้วครับ สวย <laughs> อากาศเย็นนิดๆครับไม่ถึงกับหนาว ถือว่าอากาศดีเลยละครับ แต่พอสายๆก็สีอุ่นๆร้อนๆจักหน่อยนะ เออดูปลาหมอดินดู ปลากิน พลาดพลาดเลย ปล่อยไปก่อนแล้วค่อยกู้ครับ พาพี่น้องชมก่อน แต่ที่นี่ก็อีกไม่กี่หลังก็หมดแล้วครับฝั่งนี้แล้วที่นี่ก็ไปอีกฝั่งนึง ตั้งจอดอ อันสุดท้ายเมื่อคืนนี้กินงูครับงูกิน <laughs> ตั้งจอดอ เออ เอากู้กู้กู้ เหยื่อกระดิ่นดีจังนะ ที่พูดเอาคืนนะครับเอาไปใส่เงียบ หลังไหนเหยื่อตายผมก็จะเอาครับเพราะว่า เหยื่อตายนี่ก็ไปดักกบได้ใส่เงียบกบได้ครับ เอาหมดเลยครับปลาหมอหายากครับช่วงนี้ เอาละครับกูเซตฝั่งหนึ่งแล้วครับ มาลุ้นฝั่งนี้กันครับ มีขันก้มไหมเนี่ยฝั่งนี้ใส่ทียิบเลย <laughs> เพราะว่ามันคำผมก็ใส่แบบทียิบไปนู่นถึงแก่ตรงนั้นครับ น่าโดนนะฝั่งนี้ยังสวยครับ โอ้ปลาดิน ไอ้ปลาหมอดิน พลาดพลาดเลย หาดูคันก้มพี่น้อง เอา พี่น้องเอ้ยหายไปเลย เออนี่ เออทำไมมันดึงเข้าฝั่งเหรอ เอ๊ะก้มครับแต่ทำไมดึงเข้าฝั่ง กูจะเป็นงูดิแบบนี้ นี่ครับมา จะแบบปลาไหลมันจะปลาไหลมันจะกินเดี๋ยวนี้ โอ้ขึ้นฝั่งก็มีงูทันแล้ว มีแต่งูทันแล้ว ยังไงเดี๋ยวดูดีๆกันครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันปลาไหลนี่ ไหนมันยังดึงอยู่เลยเด้ ยังไง ผมลงงงหมดเลยเนี่ย โอ้ยงูจริงเลย โอ้ย งูครับงู นี่ งูชนิดเดิมเลยครับ เรียกงูอะไรนี่งูไส้นี่งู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 หัวกะโหลก เอ้ยหนอดึงขึ้นฝั่งเลยครับ มาจัดการมันก่อนครับเอาก่อน อืม อ่ะหลุดไปแล้วเอออะไรดีเดี๋ยวไม่ต้องปลดให้ลำบาก งูกินป่า <laughs> ใส่เหยื่อเขียดในนาก็เจอแต่ปัญหาแต่งูกินนี่แหละมาใส่ในห้วยด้วยเหยื่อลูกปลาก็ยังงูกินนี่ครับตามมากินก็ห้วยอีก <laughs> อ่ะลุ้นกันต่อครับ แน่หลังหน้าปากท่อผมระวังมากเลย ไม่ก้ม แต่หลังถัดไปหลังถัดไปผมก็หวัง โอ้ย ไม่ก้ม ปลาก็พุดอยู่นั่นน่ะ มันบ่กินเบ็ด โอ้ยเหลืออีกสามหลังพี่น้องเอ้ย ไปจบไปเจ็บ มันเป็นปลาอายปลาขาวนี่ หลังนี้ก็เออเห็นตัวเลยแม่ไปชนหน่อย ว่าเห็นตัวเลยแต่เหยื่อมด เฮ้ยหลังถัดไปมันอะไรอุ้ยนั่นไงนวบ นวบผมว่าแล้วปลามันจะต้องมาซ่อนอยู่ใต้อีโป้งนี่ มาใส่เป๊ะๆอีโป้งไว้เรืออีโป้งพี่น้องเคยเห็นบ่ เรือหาปลาสมัยโบราณโบราณทำจากต้นตาลครับ ต้นตาลทั้งต้นเลยนะ ผ่าครึ่งแล้วก็เจาะเนาะเอ้าดูปลาดีกว่า <laughs> เออแต่มันตัวใหญ่นะครับเนาะก็เลยบอล ต้องรีบเท่าไหร่ อืมอ่ะแต่พอมีตัว ฮึบ พอได้ต้มมะปลาตัวที่สาม โอ้ตัวนี้หน่อยกับตัวแรกอีก พอได้ต้มมะปลาแล้วครับ หลังสุดท้าย มองไปก็ ยังไม่เห็นคันครับเดี๋ยวไปลุ้นกันดูครับเพื่อได้ตัวสุดท้ายแล้วเนาะนี่ก็นับสามครับนับสาม เอาตัวซ้ำนี่ก็กำลังต้มมะปลาแหละครับ พอดีแหละให้พ่อกับแม่ต้มมะปลาสามตัวละ พอรู้เวลาอยู่ครับ <laughs> อึ๊บ พอรู้เวลาอยู่นึกว่าจะเหี่ยวหรือซ้ำอืมเอาไปดูหลังสุดท้ายกันมองไปไม่เห็นคันครับ เห็นแล้วเห็นหัวคันแล้ว เห็นหัวคันแล้วครับแต่คือคันเปียกๆคือคันเปียกๆเฮ้ย เอ้ยพี่น้องนั่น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  เฮ้ยพี่น้องมันหยบหยาบนะเมื่อกี้นั่นอู้ปรากฏด้วย อู้ไม่ใช่ปลาช่อนครับ เออหลังสุดท้ายรุ่นเขาจริงๆครับผม เดี๋ยวให้ดูอะไรน้ำใสๆมือ โอ้มีปรากฏด้วยครับกินลูกปลาหมอ อืม เอาหลังสุดท้ายครับ อย่าลุดเด้อ ต้มหมูป่า อย่าลุดเด้อ มามามาตัวใหญ่คันดูดิครับ อืมขึ้นฝั่งแล้ว โอ้ เอ๊ะปลามากินอยู่ทางนี้แฮะ ก็ตัวงามๆงามคันอยู่ครับ ตุ่มปลาลุเวลาแล้วครับรุ่นนี้ เอาละ ตัวที่สี่นับสี่นับสี่ เป็นปรากฏไซส์งามๆอืม อืมคิดว่าจะไม่เห็นตัวปรากฏซะละเขาว่ามันชอบกินเหยื่อลูกปลาหมอครับ อืมได้เห็นตัวจนได้ครับพี่น้อง ปรากฏลำเชียงไกล <laughs> เขาก็ว่าชุมเหมือนกันนะ อืมมาเรียบร้อยครับได้สี่ตัวพี่น้องสรุป อึบ พอได้ต้มมาป้าอยู่ครับผมพอได้กับเขาวพอลูกเวลาอยู่ครับ เนาะ มาตากเขามีเหยื่อลูกปลากับปะวะมาใส่เบ็ดกับพอได้กับเขาครับผม อ่ะเดี๋ยวค่ำนี้ไปใส่เงียบกบกัน ก็ได้แค่นี้แหละครับสี่ตัวครับ รวมตัวเมื่อวานนี้ด้วยเลยนะนี่ นะครับสี่ตัว แต่เอาละก็พอได้ตัวมาป้าแล้วครับเนาะแค่ที่กินนี่รู้เวลาอยู่ครับสำนี่นะ พอได้กับเขาครับ รู้เวลาอยู่ เอาละครับนี่ก็ใส่เบ็ดให้พี่น้องได้ชมกันเนาะพอหายคิดถึงครับ <laughs> หลังจากไม่ได้ใส่มานานหลังจากหมดฤดูการใส่เบ็ดในนาเนาะ ปลาในห้วยมันไม่ค่อยไม่ค่อยคือนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากใส่อีกอย่างหนึ่งเหยื่อก็เชิงหายากได้พวกลูกปลาหมอพวกปูพวกแมงจีซอนยิ่งถ้าหายากใหญ่แต่ถ้าได้เหยื่อเดี๋ยวจะมาใส่ดูเรื่อยๆครับท่านใดชอบกดติดตามไว้นะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปดักเงียบกบกับผมในคลิปถัดไปนะแล้วก็คลิปถัดไปนู่นจะไปดักหนูครับอ่าสำหรับท่านใดที่ชอบอยากดูดักหนูนะครับก็รออีกนิดนึงนะครับใกล้ถึงฤดูกาลแล้ว แล้วก็คลิปถัดไปแหละผมจะไปดักให้ดูดามันจะเป็นยังไงนะครับเอาละถือว่าเริ่มต้นฤดูกาลดักหนูนะครับ ฝากติดตามครับผลงานปีนี้จะเป็นยังไงครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณแม่กำลังทำปลาอยู่พอดีเลยครับ วันนี้ก็พอได้ต้มอยู่ครับ นี่ปรากฏ
โอ้ น่ารัก
ทำอะไรกินดีป่ะ อยากกินอะไรจ้ะอยากกินเมนูอะไร
ปรากฏนี่
<laughs> ปรากฏเด้
อ้าวโอ้ดักมองที่ดีเลยปรากฏ
นั่นเด้กี่เส้นมาดูแต่กี่เด็ดเอามองลงถูก
เออ
เดี๋ยวตู้เย็นด้วย
อ่านี่จ้าสี่ตัว ทำเมนูอะไรกินดี ต้มหมูป่าไหม